เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ครับเราอยู่กันใน Minecraft Ark Survival นะครับผมโอ้โหคือแบบเรียกได้ว่าเป็นแบบเจ๋งมากนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูโลโก้กันดีกว่าทุกคนนะเห็นไหม Craftman Ark ครับโอ้โหเรียกได้ว่า มายคราฟช้างเนี่ย X กับ Ark Survival เลยนะครับผมซึ่ง Ark Survival เพิ่งแจกฟรีใน Epic เมื่อประมาณ อาจจะประมาณกี่วันแล้วไม่รู้นะครับผมแต่ผมก็โหลดมาที่เรียบร้อยนะEpic เหรอ Steam สิEpic เฉยเฮ้ย Epic สิคือ Ark Survival มันแจกใน Epic ไม่นั่นแหละนะครับผมนะ โอเคไม่ดีแจกใน Steam
ฟังแล้วกูงงนะ
ว่าอะไรของผมไม่รู้นะผมว่าตอนนี้เราอยู่กันใน Ark Survival Minecraft ช้างนะครับผมคือแบบคือมันเจ๋งมากนะเดี๋ยวเรามาดู skin กันก่อนเลยนะครับผมนะ skin จะเลือกได้2ที่เนาะก็จะกดตรงนี้ได้แล้วก็กดตรงนี้ได้นะครับผม Emerald นี่คืออะไรเนี่ยเรากด skin ครับดูสิเป็น skin อะไรบ้างนี่ครับโอ้โหก็เต็มเลยเนาะ โอเคเป็นแพ็คแบบเก่าๆนะครับผมนะ โอเคเรากด play นะครับผมเป็นการสร้างโลกอะไรพวกนี้นะครับผม พื้นหลังเนี่ยก็จะสวยมากเลยนะ เรามาดูกันว่ามันมีความเป็น Ark Survival มากน้อยแค่ไหนนะ โอเคแต่มันชื่อ Ark Craft อะเรามาดู Resource Pack กันนะครับผมนี่นะครับผมก็เป็น Resource Pack ของ Ark Survival นะครับผม Ark Craft นะครับผม เราลองกดอันนี้เพิ่มเข้าไปสินะครับผมนะ ใส่ Behavior ไปนะครับผม ใส่ Resource Pack เราลองใส่ Resource Pack ก่อนนะแบบใส่ Resource Pack เนาะ เนี่ย Create World Game Mode Hardcore อะไรด้วยเนี่ยเราปรับเป็น Creative มันก่อนดีกว่าเนาะมา โอเคนะครับผม เปิดสูตรมาลองสร้างโลกนะ ดูซิว่ามันจะเป็น Ark Survival ยังไงนะผม นี่ฮะ เราเข้ามานะครับผม เราก็ปรับแสงกันก่อนเลยนะเราดูซิมี achievement ไหมเฮ้ย achievement อะไรเนี่ยมี achievement ด้วยเหรอเนี่ย นะครับผม เรามาปรับตรงนี้นะครับผม ดูว่ามันมีพวกแบบไดโนเสาร์อะไรพวกนี้หรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะมีแต่ไม่เยอะนะ แล้วมีมุมมองเราซ้ายมือด้วยนะทุกคนนะ ปุ่มนี่ผมรู้สึกผมจะปรับใหญ่ไปนะเฮ้ย นี่ไงเจอตัวนี้ไอตัวนี้เรียกว่าอะไรวะ ไอตัวไดโนเสาร์อ่ะโอ้ย มันคือนก ฟลามิงโก้เหรอ คือนกอะไรอ่ะ แต่ทุกคนเคยเห็นโลโก้เกม Ark Survival ว่าที่เป็น ไดโนเสาร์แล้วมีตัวขี่อะไรด้วยนะ
ตัวนี้เหมือนจะใช่แต่มันเป็น raptor งั้นน่าจะอันนี้ปะใช่แล้วตัวนี้แหละใช่เลยคล้ายกันเลยนกนี่แหละเหมือนกันเลย
อันนี้มันสัตว์โบราณ มีตัวนี้ด้วยทุกคนโอ้โห คือมันไม่ใช่นกฟลามิงโก้นะเว้ยมันเป็นนกแบบ ไม่รู้ว่าทุกคนแต่คืนทำไมมันไม่มีเสียงวันนี้ มันไม่มีเสียงวันทุกคนนะไอ้พวกไก่อะไรพวกนี้ก็ไม่มีเหรอ นี่ตัวอะไรอ่ะ มันไม่มีเสียงกันเลยเหรอมันไม่คิดจะพูดกันเลยเหรอวะเนี่ย เรามาลองดูต่างๆเฮ้ยทำไมชื่อมันแปลกๆกว่าทุกคนนะ ทำไมชื่อมันแปลกๆรู้สึกว่าสัตว์มีเยอะมากนะ
โอ้โหโอเคเราเล่นดูต่อนะเราต่อจากวัวใช่ปะแต่ผมรู้สึกว่าสัตว์มันเยอะขึ้นมากนะไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างนะ
ผมไม่ได้แบบลง mod อะไรนะแบบมันอยู่ในตัวเกมเลยอะ พริกนี่ไงอ๋อมันมาแทนหมู อ๋อมาแทนหมูนี่เอง เป็นสัตว์ที่เรียกได้ว่าโบราณน่ะตัวเนี้ย มันไม่ใช่นกฟลามิงโก้มันเป็นยุคไดโนเสาร์ว่ะตัวเนี้ยอยู่แล้วอ่ะผมขี่มันดิ เราหาวิธีขี่มันดีกว่าเราเอา saddle ให้มันได้ปะเนี่ย กินกันไหมเนี่ยกินกันไหมเนี่ยกินเป็นกันหรือเปล่าเนี่ย เอา saddle มา saddle มาลูกมา นี่มีชุดแบบ นี่เลยนะ ผมลองดูชุดสิจึ๊บจึ๊บลองใส่ครับปึ๊บปึ๊บเป็นชุด เหมือนเป็ดอะชุดเป็ดอะเป็นชุดเป็ดอะทุกคนนะ เป็นชุดเป็ด ไม่รู้จะเรียกว่าชุดอะไรอะแต่เป็นชุดเป็ดนะผมเอ้ยหัวเป็นอะไร หัวมึงเป็นอะไร What เดี๋ยว What หัวเป็นอะไรวะเนี่ย What เอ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 โอเค are you ready? Out of the shoot ว่าไม่ได้ไม่ได้จะว่าเอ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 
เลิก เลิกมันเลย เลิกไปไหนครับ
เลิกเล่นละ
หัวเป็นอะไรอ่ะไม่เข้าใจเป็นชาวล็อกเหรอแน่มีการหยุดหันด้วยนะตอนเรามาใส่ในนี้อาจารย์เอ๋อาจารย์บอย อาจารย์เอ๋พอโอ้ยเล่นไม่ไหวแล้วเล่นมุกไม่ไหวแล้ว แป๊บนึงนะ สภาพทำไมมันเป็นไง use FPS คืออะไร turning โอ้ยแบบให้ลื่นขึ้นเหรอเนี่ยทุกคนนะมันมีปรับอะไรเพิ่มเติมด้วยเนี่ย show advanced นี่ครับโอ้โห max frame rate นะผมนี่ผม max frame rate เลย0 FPS เลยเหรอ100 250 250 limit world size particle render distance นะผม เอาปรับเหมือนเดิมนี่ว่าว่ะเดี๋ยวมัน มาเลย เจ้าไดโนเสาร์ของข้า What เองจะเดินไปไหนเล่าโอ้ยวิ่งคนเร็วอะ raptor วะเนี่ย ขี่ได้ไหม เอาอะไรนะ มันจะกินแครอทหรืออะไรวะเนี่ย โอเคนะผมรอบนี้ผมก็ลองเอา Resource Pack ออกแล้วก็ ลองเอา Resource Pack ออกแล้วก็เป็นนี้เนี่ยทุกคนมันเป็นแบบ สวยขึ้นนะไม่รู้ว่ายังไงอะ
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหมนี่
เอาลองเอา Resource Pack ออกแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนมันก็เหมือนเดิมนะแต่เราให้มันกินได้แล้วทุกคนนะ ไม่รู้มันจะให้เราขี่หรือเปล่าเนี่ยมันจะกินในตัวเนี้ยจึ๊บอ่ะกินได้ละอ่ะ ซิดได้นี่ไงนั่งได้ด้วยเหรอ อ่ะ เฮ้ยกดผิดเดี๋ยวนะ what อ๋อสามารถสั่งให้ยืนหรือนั่งได้งั้นเราก็เอาเบาะขี่มาเลยนะทุกคนนะ มันปรับโหมดอย่างนี้ได้ผมจะออกไปทำปีมเหรอจะออกไปทำไมจะออกจากโลกทำไมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจริงๆทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย เอา saddle มาขี่มาเลย saddle จ๋าเนี่ย มาแล้วเว้ย เฮ้ยนี่ไงไดโนเสาร์ของเรา บอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ยุคไดโนเสาร์ไว้ทุกคนผมรู้แค่นี้แหละ นี่ไงขี่มันนี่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 ไปเลยไปเอา อ๋อเราปรับให้มัน sit อยู่ใช่ไหม ไร ไปนั่งนะ ปรับให้มันนี่ก่อน วัด อ่ะเอาไปกินไป เอาไปกินไปโอ้มันกินไม่หยุดแล้วของไม่หมดด้วยทุกคนอ๋อมันมี6เสียน <laughs> สภาพ อ่ะ ขอนั่งหน่อยสิไปเลย มันไม่ไปอ่ะ ไปทีไปดิ มันจะกินอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะ โอเคนะครับผมเป็นว่าผมก็ไม่รู้วิธีบังคับมันนะครับผมรู้แค่วิธีการนั่งของมันนะครับผม เนี่ย แล้วมันไม่ไปด้วยอ่ะใช้อันเนี้ยมันก็ไม่ไปนะทุกคน งงมากงงมากมายแต่ที่รู้คือนั่งได้นะผมแต่มันไม่ไปโว้ยสภาพนะครับผม หัวก็โยกจังเลยอ่ะเรามาดูของต่างๆกันอีกนิดนึงดีกว่านะ นี่ดูของอันนี้มีพลุนะพลุ อุ้ยอุ้ยหูจะระเบิด หูจะระเบิด โอ้หูจะระเบิดอ่ะนั่งลูกอ่ะอยากให้นั่งนักใช่ไหม อ่ะ ปึ๊บ ดูสิ โอ้ระเบิดแรงมากนะครับผมทำไมพลุเราเปลี่ยนไปวะเนี่ย พลุเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็มีดวงตานะ มันก็สามารถที่จะสร้าง ประตู Ender Dragon ได้ด้วยนะทุกคนนะไอเวอร์ชันเนี่ยอ่ะเราดูกันสิ จึ๊บจึ๊บอ่ะ สร้างได้นะครับผมมาคาแมนอยู่เหมือนเดิมแต่มันสร้างได้ไงประเด็นเราลองไปดิ โคตรเท่นะครับผม เป็นไงเป็นไง เราฆ่าตัวตายกันดีกว่าเอ้าไม่ตายด้วยไม่ตายด้วย โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมสำหรับใครชอบอย่าลืมจะ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปผมเลยครับผม เป็นไง Ark Survival ใน มายคราฟช้างแล้วผมก็เท่เลยเนาะมีตัวนั้นอยู่อะโอเคสำหรับใครชอบอย่าลืมจะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปผมเลยนะครับผมโอเคสำหรับนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายเย่ยูฮูลงน้ำลงน้ำ อย่าบอม